บรรยากาศการสัมมนาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะโดยอดีตผู้นำฝ่ายค้านของไทยนั้นเห็นว่าการใช้กลไกของทหารในการแก้ปัญหาความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มากเกินไปนั้นส่งผลทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นค่ะขณะที่อดีตผู้นำของมาเลเซียนั้นเห็นว่าอาเซียนนั้นจะต้องเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขและยุติปัญหาความขัดแย้งของประเทศต่างๆค่ะ
We avoid violence and confrontations. Instead, we prepare our minds that we may lose on our claim, but still we need to resolve this claim through peaceful means by either negotiating.
เมื่อไหร่ที่ไม่มีการรบพุ่งเมื่อเกิดความขัดแย้งคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือแนวคิดของนายมหาธีโมฮัมหมัดอดีตผู้นำของมาเลเซียที่ร่วมปาฐกถาพิเศษหัวข้อวิสัยทัศน์ผู้นำความขัดแย้งและสันติภาพในสมาชิกอาเซียนนะคะโดยเห็นว่าแนวทางแก้ไขปัญหาโดยใช้ความรุนแรงไม่เคยแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนเท่ากับแนวทางสันติวิธีค่ะโดยเฉพาะการใช้อาวุธที่มีอานุภาพรุนแรงเช่นระเบิดนิวเคลียร์นะคะโดยประชาคมอาเซียนนั้นมีความสำคัญอย่างมากในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศอย่างที่มาเลเซียเองก็เคยนำมาใช้ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงไทยในอดีตเช่นปัญหาข้อพิพาทในทะเลอ่าวไทยแต่การใช้กลไกนี้ก็ต้องทำใจยอมรับว่าผลสุดท้ายอาจจะเป็นผู้แพ้แต่ก็ดีกว่าจะทำให้เกิดความสูญเสียและไม่เห็นด้วยหากสมาชิกของอาเซียนนั้น
Weak. In addition,
สนับสนุนการมีอาวุธทำลายล้างที่
its geopolitical location.
รุนแรงค่ะ ด้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่าความหลากหลายและความแตกต่างไม่ใช่ความขัดแย้งหากมีจุดมุ่งหมายเดียวกันและเห็นว่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งไม่มีสูตรเบ็ดเสร็จจึงต้องมีการปรับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะอย่างทั้งปัญหาการเมืองที่มีสาเหตุมาจากการกระทำขัดหลักนิติธรรมหรือปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งรัฐบาลชุดปัจจุบันถือว่าล้มเหลวหลังเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่สั่งการมาจากส่วนกลางและใช้กลไกของทหารทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นซึ่งแนวทางแก้ไขเห็นว่าผู้นำของคู่ขัดแย้งต้องมีการพูดคุยและค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่แต่ปัจจุบันเห็นว่ารัฐยังขาดความจริงใจหรือความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในภาคใต้
เพราะต้องยอมรับว่าสภาพปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต่างจากหลาย ๆ แห่งในโลกนะครับ เช่น เวลาเกิดเหตุความรุนแรงขึ้น ก็ไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบว่าเป็นผู้กระทำนะครับ หรือว่าไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าข้อเรียกร้องคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันต้องใช้เวลาในการที่จะให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่ทุกฝ่ายจะสามารถที่จะมาพูดคุยประเด็นต่าง ๆ ได้
นอกจากนี้ผู้นำฝ่ายค้านยังกล่าวถึงเหตุก่อกวน 102 จุดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยใช้ธงสัญลักษณ์ของมาเลเซียโดยระบุว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศนั้นไม่ควรจะลงประเด็นนะคะเพราะว่าเป็นฝีมือของคนบางกลุ่มที่ต้องการทำให้เกิดความแตกแยกและเชื่อว่าจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ในช่วงบ่ายของการสัมมนานั้นจะมีการระดมสมองนะคะเพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับประเทศค่ะ